สวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับ Nui Have a Nui's Day ประจำวันที่30มกราคม2564กันค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้าจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพค่ะเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะจึงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะและคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ในช่วงวันที่ 30 ถึง 31 มกราคม 2564 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่ในระยะแรกค่ะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะจึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดน้อยลงนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะภาคเหนือมีอากาศเย็นโดยมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิจะลดลงนะคะ 2-3 องศาเซลเซียส ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางและเชียงรายค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-13 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศานะคะสูงสุด 31 องศาค่ะจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสสูงสุด 32 องศาเซลเซียสค่ะจังหวัดลำปางอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาค่ะ และสูงสุด 31 องศานะคะ จังหวัดอุบลราชธานีและนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดก็เท่ากันนะคะ 18 องศาค่ะ และสูงสุดเท่ากันเหมือนกันนะ 31 องศาค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนเกือบทั้งวันนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 22 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 22 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมโชยนะ อุณหภูมิตอนเช้า 22 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 29 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ไม่มีฝนนะคะ และพรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 22 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 30 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ไม่มีฝนค่ะ พรุ่งนี้มีฝนบ้างนะคะ ประปรายค่ะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตั้งแต่เช้าจนถึง 10 โมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนเที่ยงยาวไปจนถึงตี 3เลยนะคะ ฝนก็ตกเป็นลักษณะตกตกหยุดหยุดค่ะ ปริมาณฝนนะคะ นุ้ยจะบอกถึงเที่ยงคืนนะ ปริมาณฝนตั้งแต่ตอนเช้าถึง 10 โมงนะคะ ก็ 0.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 0.5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 1.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า 21 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 31 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 26 องศาเซลเซียส ที่อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกเป็นละอองละอองนะคะ ตอน 11 โมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ปริมาณฝนตอน 11 โมงก็ 0.1 มิลลิเมตร 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ 0.9 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 มกราคม 64 นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย